ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับก่อนที่จะไปชมพระของ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็ถือว่าพระเลือกคนนะครับ เอาสมเด็จนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมกรุเจดีย์เล็กนะครับเนื้อโซนวัดระฆัง มา ลงนะครับมาลงแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ พารานะครับผมเขียนไว้อยู่ที่หน้าโพสต์แล้วนะครับ ก็ถือว่าพระเลือกคนนะครับ องค์นี้เป็น พระสมเด็จที่ถึงยุคนะครับ เนื้อนี่ต้องบอกก่อนว่าจัดจ้านเลยนะครับจัดจ้านเลย ขนาดนี่เท่ากับพิมพ์คะแนนนะผมผมต้องใช้คำว่าขนาดเท่ากับพิมพ์คะแนน ผมลงไว้อยู่นะครับถ้า เอฟ ซี บางท่านยังไม่เคยเห็นองค์นี้นะ ผมลงไว้ เมื่อ สามถึงสี่ วันที่แล้วนะครับ ดูเนื้อหาของท่านนะครับ อ่าโอเคนะถือว่าองค์นี้แบบผมมือสั่น อ่าขอขอโทษครับเดี๋ยวขอขอนิ่งๆขอนิ่งๆแป๊บหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปชมพระของ เอฟ ซี นะวันนี้ผมเปิดพระ ของ เอฟ ซี จากโคราชนะผมเปิดพระจาก เอฟ ซี โคราชนะครับ อ่าก็มี เสียนโตนะต้องใช้คำว่าพิมพ์เสียนโตในยุคของ อ่าไม่ไม่ใช่ยุคสมเด็จนะเอาโอเคนะนี่รายละเอียดนะครับก็คือขนาดจะเท่ากับพิมพ์คะแนนนี่แหละครับนี่เห็นไหมครับแต่ว่าเป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมอันนี้เป็นพระ ถึงยุคสมเด็จนะครับ ถ้าไม่มีปิดด่วนนะผมเขียนรายละเอียดไว้นะครับ จะปิดช่วงช่วงเวลานะครับสามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ อ่าถ้าใคร ที่โดนตาโดนใจนะครับก็ลองดูครับ แบบนี้ อันนี้ผมบูชามาจากพระอาจารย์นะ อันนี้ผมบูชามาจากพระอาจารย์ อ่าพระอาจารย์มาจากเดี๋ยวนะครับผมขอแจ้ง สถานที่ขององค์พระก่อนว่ามาจากพิจิตรนะโอเคนะครับองค์นี้ได้มาจากพิจิตรนะครับ อ่านี่นะครับได้มาจากพิจิตร โอเคครับ อ่ะไปดูของ เอฟ ซี อันนี้มาจากปากช่องครับอันนี้มาจากปากช่องพระมาจากปากช่องเนี่ย มีมาเก้าองค์นะครับอันนี้องค์ของผมนะที่ผมเอามาเทียบกับองค์นี้นะครับ คือคนคนละยุคครับคนละยุค อ่าผมแจ้ง เอฟ ซี นะผมโทรหา เอฟ ซี แล้วนะครับว่าสมเด็จที่ส่งมาเนี่ยมีเก้าองค์แต่ว่ามีองค์ที่เป็นพระแท้แต่ไม่ใช่ยุคสมเด็จนะ อันนี้อันนี้ถ้าใครเคยเห็นนี่ผมเพิ่งลงประมูลไปนะในยุคของหม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ องค์นี้คือเนื้อวัดระฆังผมให้ดูตรงกระเทาะก่อนนิดนึง อันนี้เป็นพิมพ์เสียนโตนะครับเป็นพิมพ์เสียนโต ผมให้ดูตรงกระเทาะนิดนึง นี่คือเนื้อวัดระฆัง เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อผงวัดระฆัง ที่ไม่ใช่ยุคสมเด็จ อันนี้ผมเอามาให้ดูใกล้ๆครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชมใกล้ๆนี่ครับ เห็นไหมเป็นพระเนื้อผิวงานะ มวลสารเห็นไหมครับเม็ดดำเม็ดแดงนี่จัดจ้านเลย แต่ผมให้ดูคาบอายุนะคาบไข่นะครับ ผมให้ดูคาบไข่นิดนึง นี่เห็นไหมครับ นี่คือคาบไขของวัดระฆัง นี้พระนี่ผ่านไปแล้ว ต้องบอกก่อนว่า เกือบหนึ่งร้อยปีนะ ราวๆสองสี่หกสิบกว่าๆนะครับ องค์นี้นะครับ ตอนนี้ก็ เกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะพระ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี ปากช่องนะครับ เอฟ ซี ปากช่อง ผมถามว่าปากช่องฝั่งไหนด้วยนะครับ <laughs> เผื่อ เผื่อวันหลังนี่มีโอกาสนะได้ได้เจอได้เจอกันนะครับ เอฟ ซี ปากช่องนี้ฝั่งเขาใหญ่นะครับ ฝั่งเขาใหญ่ เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ย แบบนี้คือเนื้อวัดระฆัง นะครับ เนื้อวัดระฆังคาบนี่จะเป็นออกสีเขียวน้ำตาลนะ เนี่ยครับ บางคนนะที่ไม่เคยเห็นตีเข้าถึงยุคนะครับ แต่ไม่ใช่พระถึงยุค ถ้าถ้าจะเทียบกับองค์นี้คือจะต่างกันมากนะครับ เห็นไหมผมผมให้เทียบนิดนึงครับ เทียบผิวเนื้อนะ เป็นพิมพ์ต้องบอกก่อนว่าเป็นพิมพ์เศียรโตเหมือนกัน แต่ว่าคนละยุคสมัยนะครับ นี่นะครับ กับองค์นี้ เนื้อด้านในนะ ผมให้ดูเนื้อด้านในนิดนึง ของ อ่ะองค์องค์นี้นะครับ เนื้อด้านในก็คือจะมีกระเทาะอยู่ด้านข้างเนี่ย กระเทาะนิดเดียวครับ กับองค์นี้ที่กระเทาะตรง จุดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่ากระเทาะตรงจุดไหน อ่านี่นี่ครับ กระเทาะตรงจุดนี้ หน้าประกบแต่ผมจับไม่ให้ประกบนะ ผมจะให้ เอฟ ซี ได้ชมเนื้อครับ พระสององค์นี้เนื้อแตกแตกต่างกันนะ องค์นี้เนื้อออกเห็นไหมครับ เนื้อจะออกสีเหลือง นี่นะครับนี่นะเห็นไหม สีเหลือง อ่อนๆนะ ผมใช้คำว่าเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดครับ รอรอโฟกัสนิดนึงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่นี่นะครับนี่นะ เนื้อจะออกสีเหลืองนวลๆนะครับ สีเหลืองนวลๆ เนื้อจะต่างกัน เนื้อเนื้อเนื้อจะต่างกัน นะครับ ผิวเนื้อต่างกัน อายุต่างกัน นี่กับองค์นี้นะครับ เห็นไหม ลองดูนี้ครับนี่เนื้อ อันนี้คาบอายุคาบอายุครับ คาบอายุขององค์นี้ กับคาบอายุขององค์นี้ อ่าโอเคนะครับ นี่ องค์ที่เป็นพระสายวรคัง หม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ องค์นี้นะครับ สะสมได้ ราคาเล่นหา ถ้าหาตาม ทั่วไปนะ คนตีเข้าเป็นหลวงปู่นาคครับคนตีเข้าเป็นหลวงปู่นาคอ่าแต่ พระแบบนี้ เก่ากว่าหลวงปู่นาคนะครับเนื้อเก่ากว่ายุคอินโดจีนอ่าผมแจ้งผมแจ้งก่อนนะครับ กับองค์อื่นๆนะผมจะเอามาเทียบนิดนึงนะ แบบนี้ผิดเนื้อนะครับผิดเนื้อครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เนื้อจะดูเก่ามากแต่พอมาเทียบกับพระที่ว่าเป็นเนื้อแท้เนื้อผิวงาเนี่ย ต่างกันลิบเลยนะ <laughs> โอเคอันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เนื้ออ่าคือทั่วๆไปจะบอกเป็นเนื้อปูนเพชรแต่ไม่ใช่นะครับ คือปูนเพชรหลอกนะผมผมต้องแจ้งก่อนว่าปูนเพชรหลอกนะ เอาไปเทียบได้เลยครับนี่ลงรักปิดทอง ในยุคสมัยใหม่นะในยุคสมัยใหม่ที่เห็นเยอะเห็นเยอะครับปล่อยผ่านเลย อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ อ่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับโอ้โห คือต้องบอกก่อนว่าสายโรงงานนี่เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์ไม่ใช่นะครับแบบนี้ไม่ใช่ ปกโพ อันนี้ก็ดูง่ายครับนี่ดูง่าย พิมพ์ใหญ่แขนนักศอกอันนี้ก็ดูง่ายครับไม่ใช่ครับ องค์เดียวครับพี่อ่าโอเคนะครับ